สบายดีป่าลุงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องกอยเลี้ยงแพะอีกแล้วแล้วคือเก่าคือเดิมเลยอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวก็เอามารับชมช่องกอยเลี้ยงแพะเลยนะโดยน้องกอยก็ อันนี้เนาะโดยไอ้อึ่งกระดังไผ่น้องกอยก็หามาจาก การอึ่งเนาะโดย ไอ้อึ่งไปห้องเอาอึ่งมาแล้วก็เอามา อันนี้โดยสบายดีโดย
สวัสดี
พี่อึ่งไปห้องหมูมาแล้วก็จะเอามา อันนี้ปิ้ง
อ่ะหิวไปเบิ่งกระถาง
อืมนะโดย
นี่หิวย่างมัน
อย่างไรเด้ค่ะ
นะโดย
หิวกระถางย่าง
เดี๋ยวเราก็ตัดภาพนะแผลนะโดยเนาะแผลแผล มันเสียงอึ่งนะโดย เอาเตียงแผลแผล ไปกันมานะโดย อยู่ในกล่องคือตัวเหลืองแต่ว่า
อ้าวกลางคืน
พี่อึ่งไปห้องอึ่งมาปะ
ไข่บ่ มีแต่ไข่บ่จักอยู่ในนี้
โดย มีแหละ มีตัวนี้
กินน้ำแรกเนาะ
พี่อึ่งไปห้องอึ่งมา ไปหมดเอาที่ไรก่อน
อ่ะมันอยู่นะอยู่นะนั่นแหละ
อืมโดย
ปิ้งแซ่บอยู่แล้ว
โดย หลังใหญ่ๆ
ปิ้งตำม่วงก็แซ่บ
โดย
อืมถั่ว
ก็แล้วมันถั่ว มีแต่หมกแตง
อืมอืม
โดยนะสวย ตัว ที่อื่นกำลังดังไพ่นะโดยนะน้องกอยก็
ดังไฟ
สิไป อาบน้ำก่อนนะโดยถาเบิ่งตอนปีนพูนแล้วนะโดยก็ถาไปเบิ่งกันเลย
อืมอืม
เดี๋ยวน้องก็ตัดภาพนะเพื่อนนะโดย น้องก็ยังเห็นอยู่นะโดย กำลังสปิ้ง
บ่ได้ ได้
นะโดย
บ่ได้ถือไป
อืมพอ
ไปพอพอยัง
แบบพี่ไพ่กำลัง ให้เป็นทานเลย เขาก็ยังเห็นอื่นอยู่
เห็น
เสียงอื่นก็ยังห้อง หากมาโดยอันนี้ก็จักสิจักโมง ศูนย์โมงจุดศูนย์สี่นาที กำลังสิเข้าตีหนึ่งแล้ว โอเค เรียงร่างอืออยู่สี่ตัว สี่กว่าหายไปสองสี่ห้าหาตัว
ถ้าบ่มีเงินเด้อ
โอเค
โอ้ยเหลี่ยมตา
ใช่มันบริแห้งปะนั่น
เบิ่งดู
กับเจ้าเด้อ
อ๋อหลอกนางออกแล้วเลย
ไม่ใช่หนัง
เอายังไม่ใช่
ข้อยถูก
อืม แม่นตีหนังมันสีขาวๆนะ
เบิ่งกว่า มันบ่แม่นหนังเหรอ
มันเป็นหยังเป็นยางมัน
อยู่นะ
สร้างกระแส ยากอยู่
อึ่งเผา หรือว่าอึ่งย่างบ่อึ่งย่างก็ ปิ้งอึ่งแม่ไข่นี่เลย
บ่เคยสร้างกระแส บ่เคยอยากดังทางนี้
น้องกอย อันนั้นนะน้องกอยตอนไปกลางน้องกอยก็ย้าน มือถือตก น้ำนะด้วยน้องกอยก็เลยบ่ได้ถ่ายเลยมาถ่ายตอนปิ้ง
ถ้าว่าอยู่ในสะหวันเขต
โอเค
สร้างกระแสหรือว่าบ่สร้างกระแส ถ้าว่าอยู่ในตัวสะหวันนะเขตถูกจับเอาเงินแท้
นั่นเลยเสียงอึ่งห้องอยู่ตาตัวตา อืมจ้ะ มันเป็นหยังคือบ่ลอกเออบ่แม่นหนัง ที่เพิ่นยังลอกอยู่ทางเดียวยังบ่ทันแล้ว
พี่วินก็เป็นคนชื่อน้องกอย น้องกลัว
อืม
ให้คนซื้อขายบด
เอ๊ะ
ฝั่งไทย มาให้เบิ่ง แบบนี้ แนวแบบคุณ
เดี๋ยวลอกหนังแล้วก็ใส่วางขุแล้วนะเลยหนังก็บ่
หนังไม่ใช่บ่แม่นหนัง
เอามันคือเอียงซะมันก็แม่นหนังแหละ
ฉีก
มันบ่แม่น
ยังว่าอันนั้นมันยางมัน
บ่เป็นหยัง เบื่อก็บ่เป็นหยังดอก
อึ่งย่างอยู่บ่
อืมบ่เข้าใจแล้วเป็นหยัง
อืม
คะแนนจะมาเว้าสก๊อย
ไฟดับเบิ่งซุมไฟก่อน
เจ้าก็อยู่ส่วนเจ้า ข้อยก็อยู่ส่วนข้อย อยู่ไผอยู่มันน่ะดีแล้ว
นั่นนะเราก็ดังไฟขึ้นไฟกำลังเป็นฐาน กำลังร้อน แล้วสิปิ้งนะเลย
ใครบอก
มาเพื่อนน้องกอยก็ตีนรถแพ
ด้านหลังสำคัญ
ตีนรถ รถมอไซค์แปนะหรือตีนรถมอไซค์อะ นี่จ้ะ
ใช่หรอกเงินช่วยเหลือเด็กก็มี
อืมตัว มันจูงกินดึงว่าซั่น
ขายแบะ เลยต้อง
ไป ไอ้เสียงอึ่งห้องดู
ขายแบะเลยตอนนี้ เรื่องขายขายได้แบะนะลูกมันยังส่ำกำปั้นเลย
กำลังสิฮอดตีหนึ่งห้าเก้านาทีศูนย์ศูนย์ อืมจ้ะ
มันขายมันสิได้เท่าไรลูกมันก็ยังน้อยๆ
เนาะ เพิ่นก็ยัง เฮ็ดอันนี้อยู่ก็ถ้าเบิ่งแต่เพิ่นเพลงเพิ่นยังนำเนาะ
แบะน่ะขายแล้วชุดหนึ่งให้น้องก้อยน้องเอิงไปโรงเรียนหมดแล้ว
อืม ก็
ใช้จ่ายในครอบครัวหมดแล้ว
มีเสียงอึ่ง
เงินบ่มี
โดยแล้วเพิ่นก็ งานนี้อยู่นะโดยน้องก้อยก็สิได้ลาแล้วนะโดย น้องก้อยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคนนะโดย ขอบใจที่มาเบิ่งช่องก้อยจนจบโดยที่บ่ข้ามโฆษณาโดย ป้าลุงอยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยคือเก่าเงินไหลนองทองไหลมาหามื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนานอนได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสน โอ้ไปโฮมใจเราคนลาตลอดไปบ๊ายบาย
บ่เป็นหยัง